ดีค่ะ วันนี้พวกเราสามสาวก็จะพาไปทำบุญที่วัดนะคะเนาะวันนี้เป็นวันอะไรคะ
เข้าพรรษาค่ะ ก็เลยจะพากันไปทำบุญกันนะคะนี่เลย
โอ้ยเทียนของเธอนี่เล่มใหญ่จังเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวจะตัวใหญ่กว่าน้ำหมูแล้วเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวพวกเราก็จะไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวติดตามดูว่าเราจะไปทำบุญวัดไหนนะคะ วันนี้พาพี่ๆเข้าทำบุญกันค่ะ เราก็มาถึงที่วัดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พระอะไรนะ พระกำลังสวดอยู่นะคะ เราก็เมื่อกี้ไปไหว้ไปอะไรมาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวรอชมบรรยากาศที่นี่ไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะถวายสังฆทานแล้วก็เทียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้พาชมวัดสวยๆข้างในด้วย ตอนนี้คนเยอะมาก คนได้มาไม่มีที่นั่งเลยนะคะ เรามาสายวันนี้เนาะ ก็เลยเดี๋ยวรอฟังพระสวดมนต์อะไรเสร็จก่อนนะคะ แล้ววันนี้เราก็รอชมบรรยากาศนิดๆหน่อยๆในวัดตรงนี้กันนะคะ
ระหว่างที่น้องฝนเราทำบุญนะคะ ก็มีน้องๆมาขอถ่ายรูปนะคะ น้องๆแต่ละคนเนี่ยแต่งชุดมาโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะ สดใสมากเช้านี้เนาะวันนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะเนาะที่นั่งข้างในโบสถ์เนี่ยไม่พอค่ะน้องฝนก็เลยมานั่งรอข้างนอกนะคะเนาะอันนี้เนี่ยมาตั้งแต่เช้าๆเลยค่ะจากนั้นนะคะ เราก็
อันนี้ก็คือจะเป็นเจดีย์นะคะเนาะอันนี้น้องฝนลืมบอกไปค่ะ
มากราบไหว้เจดีย์หน่อยนะคะน้องฝนลืมบอกไปอันนี้ก็คือจะเป็น
ที่นี่ก็คือจะเป็น
วัดบ้านๆเนี่ยก็คือจะเป็นวัดหินแตกค่ะแต่ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ
วัดหินแตกนะคะเนาะที่รู้จักกันหรือว่าจะเป็นอีกชื่อหนึ่งก็คือจะเป็น
วัดพระธาตุรัตนศรีเวียชุมบ้านหินแตกนะคะ
วัด
ก็สวยมากๆเลยนี่เจดีย์เดี๋ยวเราจะมาเวียนเทียนคืนนี้นะคะ ต่อประมาณสัก1 ทุ่มค่ะที่นี่เลยนะคะ แถมวิวก็คือสวยมาก อันนี้บันไดสร้างเสร็จปีนี้นะคะจากที่พาชมบรรยากาศข้างนอกเสร็จแล้วเรามาดูข้างในนะคะเนาะวันนี้เรามาทำบุญกัน3คนนะคะ
ละ
มาทำบุญมีสังฆทานแล้วก็มีเทียนเข้าพรรษาเสร็จแล้วก็มีน้ำดื่มค่ะ แล้วก็มีซอนอะไรอย่างนี้นะคะเนาะที่อันนี้เนี่ยคือ พี่ๆน้าๆเนี่ยเขาทำบุญอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สวดอะไรเสร็จแล้วค่ะ วันนี้น้องฝนก็ถามว่าคืนนี้เวียนเทียนกี่โมงคะหลวงพ่ออะไรประมาณนี้เนาะก็บอกให้มาเวียนประมาณ1 ทุ่มนะคะข้างในวัดก็สวยมากๆเลยค่ะ
หลังจากที่ทำบุญกรวดน้ำเสร็จนะคะเนาะก็จะมีพระอาจารย์มาบุญให้นะคะ วันนี้รู้สึกว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะนี่ก็เลิกสวดแล้วนะคะเนาะบรรยากาศในวัดก็จะประมาณนี้ทุกคนคนเยอะมาก วันนี้ก็พามาทำบุญนะคะ รู้สึกสบายใจมากๆเลย อันนี้ก็คือจะเป็นวัดที่ ใกล้บ้านน้องฝนนะคะ ก็วัดในหมู่บ้านค่ะ <laughs> น้องฝนจะชื่อวัดไม่ได้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เพราะชื่อวัดนี่มันยาวมาก
ว่าหินแตก
ไม่มันจะเป็นชื่อเต็มๆของเขาอ่ะ
อ๋อแต่เขาเรียกสั้นๆตรงนี้ว่าว่าหินแตกเนาะ
เออใช่ ใช่ค่ะ ก็วันนี้สบายใจเอาบุญมาฝากให้พี่ๆทุกคนนะคะทำบุญวันเข้าพรรษาเนาะเดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะมาเวียนเทียนนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศการเวียนเทียนของพวกเราอีกทีนึงวันนี้ก็พามาทำบุญสบายใจมากเลยก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะเนาะไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย